สวัสดี Good evening Channel three fans ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้ผมขอพาคุณผู้ชมมาที่เมืองไบรตันประเทศอังกฤษนะครับ เพราะว่าสุดสัปแซดซันที่ผ่านมาบอลลีก ยู เค คู่นี้ คู่ที่เต็มไปด้วยช็อตเด็ดเกิดขึ้นที่นี่ แชมป์ลีกปี สองพันสิบหก จิ้งจอกสยามเลสเตอร์บุกไปเจอไบรตันครับ สกอร์นี่เสมอกันอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ ก่อนจบเกม สิบสาม นาทีเลสเตอร์เสียจุดโทษนะครับ แต่ผีน้อยแสนน่ารักแคสเปอร์ พุ่งเซฟ และเกมพลิกทันทีครับ ก่อนจบเกม แปด นาทีบิเซนเต อิโบรา มิดฟิลด์สเปนใช้หุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนโคก หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เป็นประตูที่ สาม จาก ยี่สิบสาม นัด และวิสุดท้ายเจมี่ วาร์ดี้
จัดไป
แปเน้นๆ สองศูนย์ ครับ เป็นประตูที่ สิบห้า ทำให้เขาเป็นดาวซัลโวสูงสุดอันดับ ห้า เป็นรองเพียงเรือใบสเตอร์ลิงกุลไก่เคนและหงโม ความฮอตของวาร์ดี้ไม่ธรรมดาครับ เขานี่กลายเป็นนักเตะประวัติศาสตร์เรียบร้อยนะครับ เพราะว่านี่คุณผู้ชมครับ นี่คือสถิติกองหน้าที่ยิงให้ทีมชาติอังกฤษเยอะที่สุด หลังรับใช้ชาติ ยี่สิบเอ็ด นัดนะครับ อาลันเชียเรอร์ ตำนานนิวคาสเซิลกองหน้าเบอร์หนึ่งตลอดกาลคนนี้ ยี่สิบเอ็ด นัดยิงไป ห้า ลูกนะครับ ไมเคิลโอเว่นครับ ตำนานลิเวอร์พูลแล้วก็นักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดนะฮะ หก ครับ และนี่คุณผู้ชมครับ เจมี่ วาร์ดี้
จัดไป
เจ็ด ครับ โอ้โห จากนักเตะที่เลสเตอร์ซื้อมาราคาเพียง สี่สิบ ล้านบาท มาวันนี้แม้อายุจะ สามสิบเอ็ด อย่างน้อยต้องมีพันล้านนะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ้าของทีมคุณวิชัยศรีวัฒนประภา
จัดไป
มองการไกลจริงๆ พรุ่งนี้ see you again bye.